แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้เฮค่ะ วันนี้มีการนำเข้าครม.และจะมีการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน รับเงินคืนเข้าบัญชี 500 ถึง 1,000 บาทเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ กระทรวงการคลังเตรียมเสนอ ในส่วนของการเพิ่มเงินเพิ่มเติมให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการด้วยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับสิทธิ์วงเงินอย่างไรเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้เกาะติดการประชุมครม.นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังหลักๆเลย จะเสนอโครงการนะคะช็อปดีมีคืนล่าสุดเข้าที่ประชุมครม.เพื่อลดหย่อนภาษีให้กับพี่น้องประชาชน 40,000 บาทเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งจะเริ่มในเดือนมกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 รวมระยะเวลากว่า 45 วัน และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังนะคะ ยังได้ประเมินในโครงการในส่วนของการเพิ่มวงเงินค่ะ หรือว่าการช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้มีรายได้น้อย พี่น้องประชาชนกลุ่มผู้มีรายได้น้อย บัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบาง รวมทางมาตรการในส่วนของทางสถาบันการเงินของทางภาครัฐ เช่น การให้รางวัลพิเศษสำหรับสลากออมสิน รวมถึงมอบของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าที่มีสินเชื่อที่มีวินัยทางการเงินการคลังดี ผ่อนชำระดีได้รับเงินคืนเข้าบัญชี 500 บาทถึง 1,000 บาทเลยค่ะ และนอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังยังได้พูดถึงโครงการมาตรการช็อปดีมีคืน จะทำให้กรมสรรพากรสูญเสียรายได้กว่า 8,200 ล้านบาท แต่ว่าจะส่งผลดีให้เกิดในส่วนของการเงินหมุนเวียนในระบบกว่า 5.6 หมื่นล้านบาท กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยค่ะ ซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้จะเตรียมนำเข้าครม.ในวันนี้ ลุ้นเกาะติดการประชุมครม.ไปพร้อมๆกัน ผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจะได้รับสิทธิ์ด้วยหรือไม่ มีการแจกจ่ายอย่างไรนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ